วันนี้เราก็จะมา อ่านหนังสือการ์ตูนคุกกี้รันเล่ม3ผจญภัยในปารีส ก็ไปชมกันเลย ลิลลี่แห่งแวร์ซาย บุ้งบุ้งบุ้งอุ๊ฟ อึกอึกฮึฮึ มังกรยิ้มได้ด้วย งับ อาเฮือก อ้าวฟื้นแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ พวดฉันต่างหากที่ต้องถามนายถูกมังกรกินไม่ใช่เหรอ นั่นสิ แต่ฉันเจอนายหมดสติอยู่ริมฝั่งหลงชิงสยา งงเหรอดื่มแล้วยังสลบไปตั้ง2 วันแน่ กินแล้วคายเสียของคงนึกว่าคุกกี้บูดอะ ค่ะว่าใครบูด งั้นมังกรคายทำไมคงรสชาติไม่ถูกปาก ผับหรือว่าเหม็นหืนเฮ้อไม่เหม็น งั้นคายทำไมล่ะ ใครจะไปรู้คงอิ่มอยู่ละมั้งหรือว่ามีราขึ้น จริงแล้วฉันเป็นคุกกี้บูดเหม็นหืนแถมมีราขึ้นด้วยล่ะ หมดอายุมากี่ปีแล้วเนี่ยควรน้ำเกลือเหรอ บ๊อกโกโก้ร้อนต่างหาก อร่อยจังว่าแต่ที่นี่ที่ไหนอ่ะเอือกเอือก เครื่องบินที่ท่านบียอนส่งมาให้เรานั่งไปปารีส ปารีสฝรั่งเศสสินะ ตอนพบนายที่ริม น้ำมีหีบใบเนี้ยอยู่ข้างๆ ในนี้มีอะไรนะ เปิดดูสิแกลกพางตุ๊กตาดินเผาผลิตที่ปารีส มับ เอาไว้ทำอะไรอ่ะก็เล่นแต่งตัวตุ๊กตาไง แล้วมาอยู่ที่ฉันได้ไงอ่ะ ฉันเดาว่าอาจจะเป็นกุญแจที่มังกร มอบให้เรา ฮะ ที่ซิงฟูกับฟูซิงบอกไว้ยังไงล่ะ ท่านวิสดอมได้มอบกุญแจนำไปสู่สมบัติซึ่งเป็นหัวใจคง ของโครงการลับไว้กับมังกร กุญแจหาสมบัติจริงด้วย อย่ารีบด่วนสรุปสิ ต้องใช่แน่ๆเลยใช่ต้องใช่แน่ๆมังกรยิ้มให้ฉันด้วยนี่ เหยยตรงหน้าเลยสะแยะยิ้มเตรียมจะกินมากกว่า เธอเลิกล้อเล่นสักที ฮึฮึ ฉันแน่ใจมังกรต้องช่วยเหลือเราแน่นอน หรือว่าจะได้ หรือว่าจำได้ว่าพ่อเคยเล่าให้ฟังเมื่อก่อนพ่อเคยเก็บลูกมังกรมาเลี้ยง พอมันเริ่มโตก็ปล่อยคืนสู่แม่น้ำใหญ่ หรือจะเป็นมังกรตัวนั้น แหงเลย แล้วทำไมมันไม่ยิ้มให้ฉันล่ะ นั่นสิเธอเป็นลูกสาวซะด้วย เอ๊ะ คำตอบอาจจะอยู่ที่ปารีสก็ได้ ท่านวียอนยังขอให้เจ้าเมืองปารีสช่วยเราไขความลับของตุ๊กตาตัวนี้ด้วย ขอบคุณครับ และจะเอาของอร่อยๆไปฟังนะครับ โอ้โห นี่อุทยานหรือป่าเนี่ย อุทยานของพระราชวังแวร์ซายไงล่ะ เป็นอุทยานแบบฝรั่งเศสที่สวยงามมากเลยอ่ะ อุทยานยังกว้างขนาดนี้แล้ววังจะใหญ่โตขนาดไหนเนาะ ผ่าง ว้าว คนที่เจ้าเมืองปักกิ่งแนะนำมาใช่ไหมคะ ครับ ครับ เชิญทางนี้ เชิญค่ะ ท่านรออยู่แล้ว ผลักผลักนั่นสิตื่นเต้นชะมัด นี่คือเจ้าเมืองปารีสค่ะ ยิ้ม สวัสดีค่ะ เอ๊ะ มัม นิ่ง กึก ควับ สวัสดีครับ คำนับ ทำอะไรของนายอ่ะ ว้าฮ่าฮ่าฮ่า พอแล้ว ละครจบแค่นี้ โค้ง ละครเหรอ ขอโทษที่ล้อเล่นว่าแต่รู้ได้ยังไงอ่ะ เป็นครั้งแรกที่ถูกจับได้เลยนะ ดูง่ายออกครับ คนตรงกลางแม้ท่าทางจะสง่างามแต่ก็ประหม่า ชนชั้นสูงที่เป็นถึงเจ้าเมือง ไม่ว่าจะ อยู่ในสถานการณ์ใด จะไม่มีทีท่าแบบนั้น แม้จะแต่งตัวเป็นสาวใช้ก็ตาม แค่นี้ก็ดูออกแล้วครับ เบฟฟี่สุดยอด พวกเธอเป็นใคร ฉันชื่อโคเป็นนักเวทส่วนเขาชื่อเบฟฟี่เป็นสัตว์เลี้ยง ตะลึง สัตว์เลี้ยงเหรอ จากคำอธิบายเมื่อกี้ ถ้าไม่ใช่ชนชั้นสูงหรืออยู่ในสังคมของชนชั้นสูงมานาน ไม่มีทางรู้แน่ ก็แค่เดาเอานะครับ ท่านอย่าใส่ใจเลย แฮ่ๆวาย ใช่ค่ะ หมอนี่เดาเก่งมาก เอาเถอะ ฉันเชื่อตามที่บอกแล้วกัน ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ ตึก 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 ว้าว ระยิบระยับ โอ้ ซองเซลีเซ ว้าว ก็แค่สวยขึ้นนิดหน่อย ถ้าเราใส่ชุดแบบนั้นบ้างก็สวยเหมือนกันนั่นแหละ คว้าอะไรได้ก็ใส่เลยไม่ว่ากันนะ ไม่เป็นไร คว้าอะไรได้ก็ใส่เลยแบบนี้ได้แต่งเต็มยศนะ คนสวยใส่ชุดอะไรก็สวย ครับท่าน จะใส่ชุดไหนก็สวยทั้งนั้น เวอร์ไปมั้ง หืม โหโหโห พูดจริงเหรอ จริงครับ ส่วนคนที่ไม่สวยถึงจะใส่ชุดสวยก็ยังไงก็ไม่สวย บางคน หัวโตเหมือนแตงโม โหโห ตลกจังเลยอ่ะตอนนี้ชื่อเบฟฟี่นี่เหรอ ครับท่านได้ชื่อสิ ฉันชื่อมารีอองตัวแนลิส เรียกลิสเฉยๆก็ได้ ลิสแปลว่าดอกลิลลี เป็นสัญลักษณ์ของราชวัง ฝรั่งเศส ใครๆก็บอกว่าฉันเหมือนดอกลิลลี จริงนะครับลิสเหมือนดอกลิลลี ส่วนโค้งเหมือนดอกหน้าวัว มันชักจะมากไปแล้ว บอกเรื่องที่จะให้ฉันช่วยมาสิครับ คือว่าเปรี้ยง วือ นี่ค่ะ ที่จะขอให้ช่วย แต่ทีเดียว จอดไม่ธรรมดาจริงๆ แกลก ตุ๊กตาดินเผานี่นะ อุ๊ย ดูสิ อย่างกับมีชีวิต พอฉันพูดด้วยก็ทำท่าเหมือนจะคุยตอบ เราอยากรู้ความรักของตุ๊กตาตัวนี้ค่ะ ฉันเชื่อว่าท่านจะช่วยเราได้ ได้สิ ฉันจะถามให้นะ ถามใคร พ่อฉันไง พ่อฉันเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุตุ๊กตานี่น่าจะเป็นผลงานของนักเวทพ่อน่าจะรู้อะไรบ้าง อ๋อ ขอพบเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมคะ พ่อไม่ได้อยู่ที่นี่ พ่อเป็นมนุษย์อยู่ที่ปารีสโลกมนุษย์น่ะ พ่อเป็นมนุษย์งั้นเหรอ ตะลึงเลย ใช่ พ่อฉันเป็นมนุษย์คุกกี้ ฉันเป็นมนุษย์คุกกี้ พ่อมาเจอแม่ที่คิงดอมแล้วก็มีฉันขึ้นมา โห ผมก็เป็นมนุษย์คุกกี้ครับ ต้องเป็นพรลิขิตบันดาลให้เรามาพบกันแน่ๆ ก็ดีก็ได้ ฉันก็เป็นมนุษย์คุกกี้นี่ยะ โอ้ ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน เอาประตูมาหน่อย ฉันจะพาไปหาพ่อ คือ ตึกตึก ประตูเคลื่อนที่ พ่อฉันทำให้ ถ้าคิดถึงจะได้ไปหาทันที นี่ใช่สระว่ายน้ำที่อยุธยาไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ถ้าผ่านน้ำที่ไหนก็ได้ ตอนตกน้ำหลงหิงสยาคงกลับไปโลกมนุษย์ ประตูโลกมนุษย์มีแค่น้ำบางที่เท่านั้นเนาะ ทุกคนพร้อมนะ ตูม กระจาย พัง เจ้าเด็กอมมือนั่น เห็นพระราชวังอันทรงเกียรตินี้ เป็นสนามเด็กเล่นหรือไง แวบ คุกกี้เดวิดเอ๋ยจงบอกมาเถิด ใครคือเจ้าของ ที่แท้จริงของพระราชวังแวร์ซายน์แห่งนี้ คนผู้นั้นคือคณะบัตเตอร์ครีม รู้แล้วจะรีบก็รีบใช้มนต์ดำไล่เจ้าเด็กออกไปสักที มัวรออะไรอยู่ ท่านก็รู้ว่าลิสเป็นที่รักของทุกคน ชาวปารีส ถ้าจะทำต้องวางแผนให้รอบคอบก่อน จะวางแผนไปถึงเมื่อไหร่ช้าน่ารำคาญจริงๆปุ๊ดปุ๊ดถ้าอยากรีบจัดการนักล่อคืนกำไลวิเศษของข้ามา สิงคืนให้โง่เหรอ เจ้าจะได้หันมาจัดการ ข้าแทนเด็กลิสนั่นนะสิ กรอด รีบหาวิธีทำให้ข้าได้เป็นเจ้าของที่นี่เถอะ โดยเร็วเข้าเถอะ ไม่งั้นบอกลากำไลวิเศษไปได้เลยคุกกี้เดวิด เจ็บใจฮะ ที่นี่ที่ไหนคะ ถนนซองเซลิเซไงล่ะ ก่อนอื่นต้องจัดการกับเสื้อผ้า ของเธอสองคนก่อนมาถนนแห่งแฟชั่นทั้งทีต้องแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่หน่อย ลันลามาร้องเพลงไหมที่ถนนของเซลีเซไม่ว่าจะวันฟ้าใสหรือวันฝนตกจะกลางวันหรือกลางคืนมีทุกสิ่งที่คุณต้องการที่ถนนของเซลีเซ แถวนี้มีซอยเล็กๆด้วยเหรอ ตึกตึกตึกฮึบ ตึกตึกตึกที่นี่แหละพ่อขาหนูเองค่ะ ลิสลูกรักของพ่อพ่อขาเพื่อนลูกเหรอ ค่ะพวกเขามาจากคิงดอมหนูชื่อคอค่ะเบฟฟี่ครับ แม่ล่ะ คะ งีบอยู่อะ ตึกตึกแม่คะหนูมาเยี่ยม ลิสลูกเหรอ ฮึ แม่ทิ้งหนูให้เป็นเจ้าเมืองแล้วมาอยู่สบายกับพ่อมีเวลานอนกลางวันเหลือเฟือ ถ้าลำบากนะก็รีบแต่งงานมีลูกซะสิแล้วให้สามีเป็นเจ้าเมืองแทน นี่แม่ฉันเองสวัสดีค่ะหนูชื่อโคส่วนนี้เบฟฟี่ พ่อเหรอจ๊ะเป็นมนุษย์คุกกี้เหรอ น่าอิจฉาแม่อยากได้ร่างมนุษย์แบบนี้บ้างจัง พ่อคะหนูมีเรื่องอยากจะถาม เบฟฟี่เอาตุ๊กตาให้พ่อดูหน่อยสิ ครับ ฮึบ รอเดี๋ยวนะการทดลองที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์มนุษยชาติใกล้สำเร็จแล้ว นี่ยังไม่เลิกคิดจะทำทองอีกเหรอคะ ใครห้ามก็ไม่ฟัง ถ้าทำทองได้ง่ายๆป่านเนี้ยทองราคาตกหมดแล้ว ผลักพลังพร้อมนะฉันจะเปลี่ยนหินยักษ์ก้อนเนี้ยเปลี่ยนให้เป็นทองคำในชั่วพริบตาจะทำได้เหรอเทพเจ้าแห่งการเล่นแร่แปรธาตุโปรดอวยพรให้แก่ข้าเขย่าเขย่าจอกวิ่ง ตุ่ม เวอ อ้าวถือซะว่าสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วสำเร็จไป ที่ไหนล้มเหลวเป็นรอบที่116ตั้งหาก เวอก็หินแยกเป็นสองส่วนแปลว่าสำเร็จครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้บอกว่ามีอะไรจะถามฉันเหรอ ครับ รีบเอาดูสิ มา <gasps> นี่มันดูเบไซตุ๊กตาวิเศษในตำนานผลงานของท่านวิสดอมนี่ ตึกตึกตึกผาง ควับ แกลกแกลก ปารีส3จุมพิษนาพิพิธภัณฑ์ลูฟเว ท่านวิสดอมช่วยให้พ่อได้ไปที่คิงดอม10 กว่าปีที่ผ่านมาพ่อค้นคว้า เอกสารโบราณ จนแน่ใจว่าคิงดอมมีอยู่จริง อยากไปอาณาจักรคุกกี้สักครั้ง พ่อนึกถึงแต่คิงดอมทุกลมหายใจเข้าออกจนล้มป่วยอยากไป อยากไปควบ ใครน่ะอยากไปคิงดอมมากขนาดนั้นเชียว ให้ เพื่อให้ไปได้คิงดอม ผมยอมทำทุกอย่าง มนุษย์ไปคิงดอมไม่ได้ แต่เห็นแก่ความตั้งใจจริงๆของ เจ้าข้าจะใช้เวทมนต์เปลี่ยนให้เจ้าเป็นคุกกี้ชั่วคราวก็แล้วกัน ขอบคุณครับ เพราะท่านวิสดอมช่วยเหลือพ่อถึงได้เจอแม่ที่คิงดอมและตกหลุมรักกัน รักนะค่ะที่รักแล้วตุ๊กตาตัวนี้วิเศษยังไง ดูจากภายนอกก็แค่ตุ๊กตา ธรรมดาตัวหนึ่ง พวดตอนนี้ถูกสะกดไว้ถ้าคลายมนต์ได้ตุ๊กตาก็จะคืนชีพ ต้องทำยังไงคะวิธีก็คือไปยืนข้างหน้ารูปสลักเทพีไนกีแห่งซาโมเทสแล้วทายชื่อกลิ่นหอม3กลิ่นที่ออกมาจากตุ๊กตา ให้ถูกต้องแล้วมนต์ก็จะคลายฮะ ทำไมต้องต่อหน้ารูปสลักเทพีล่ะคะ ต้องจูบด้วยเหรอคะ ต้องสิก็ตุ๊กตา ชื่อดูเบเซหมายถึงจูบอันหอมหวานถ้าไม่จูบมนต์ก็ไม่คลาย ต้องบอกชื่อกลิ่น3กลิ่นแล้วจะรู้ได้ยังไงครับท่านวิดดอมให้คำใบ้ไว้ว่าทั้ง3กลิ่นเป็นของดีประจำฝรั่งเศส ของดีประจำฝรั่งเศส ฉันก็รู้แค่เท่านี้แหละ ที่ขั้นตอนการคลายมนต์สะกดยุ่งยากก็เพราะในตุ๊กตา ตัวเนี้ย มีพลังเวทอันกล้าแข็ง ซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องคลายมนต์ให้ได้ ครับ เรารีบไปพิพิธภัณฑ์ลูฟกันเถอะ เดี๋ยว ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะ ห้องน้ำชั้น2ห้องน้ำข้างๆกลายเป็นที่เก็บอุปกรณ์เล่นแร่แปรธาตุไปแล้ว รีบรีบเข้าล่ะ ครับผม ปัง ตึกตึกว้า อุ้ย ลง พัง ยิ้ม ฉันนี่แหละแสนจะใจดี และมีมารยาทรอจนเธอเสร็จธุระแล้วถึงชก ยิ้ม ว่าไงนะผัว จอ3 ชั่วโมงต่อมา เบฟฟี่ตื่นสิ เขย่าเขย่า เฮ้ย พวด เห็นไม่กลับสักทีไปตามชั้นสองไม่เจอทำไมมาหลับอยู่ตรงนี้ ยิ้ม หวา เซิร์ฟจะทำอะไรน่ะ ช่วยหน่อยหน่อย ช่วยดูหน่อยว่ามีรอยแผลผ่าตัดตรงไหน ตอนอยู่ที่ปักกิ่งมีคนต่อยเบฟฟี่จนสลบ แล้วแอบ